รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น การเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนของโรงเรียนในพื้นที่ชายแดน โรงเรียนบ้านบ้องตี้จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ภาพความสำเร็จของโรงเรียนภายใต้โครงการ Connect ED โรงเรียนบ้านตำรุวิงประชาสงเคราะห์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 2 ศึกษานิเทศพฤติกรรมใหม่สู่ครูคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 2 สปปเชียงใหม่เขต 2 จัดสอบครูผู้ช่วยประจำปี 2566 ภาคกและภาคขอ ตามนโยบายสพท ด้านประสิทธิภาพการจัดการศึกษา การบริหารบุคลากรเพื่อเพิ่มคุณภาพการศึกษา และพัฒนาผู้เรียน ณ สนามสอบของโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ และในช่วงพุธเช้าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับน้องประธานนักเรียนของโรงเรียนบ้านทุ่งสาย จังหวัดฉะเชิงเทราสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 New Gen on Tour ประเพณีบุญบั้งไฟ ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ 28 มิถุนายน 2566 ตั้งแต่เวลา 7นาฬิกา30 นาทีเป็นต้นไป